ภูมิใจไทย ส่ง ศุภชัยใจสมุทร นั่ง คกก.ศึกษาทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญ ขอเวลา คารม ทำหน้าที่รองโฆษกรัฐบาล วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กระทรวงมหาดไทย นายอนุทิน ชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐบาลว่ายังไม่ได้หารือกันภายในพรรคภูมิใจไทยว่าแนวทางการแก้ไขควรจะเป็นการแก้ทางฉบับหรือรายมาตราแต่วันนี้ ยี่สิบหก กันยายนแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลประสานให้พรรคภูมิใจไทยจัดตัวแทนเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการศึกษาแนวทางการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเพื่อหารือในเรื่องนี้โดยพรรคภูมิใจไทยมอบให้นายศุภชัย ใจสมุทรนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยเป็นตัวแทนพรรคซึ่งถือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญมาโดยตลอดมีความคุ้นเคยเชี่ยวชาญและทุกอย่างจะเป็นไปในเชิงบวกทั้งหมดถึงเบื้องต้นขอตัวแทนพรรคละหนึ่งคนแต่ในพรรคก็มีหลายคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายในพรรคเช่นนายคารมพลพระกลางรองโฆษกรัฐบาลคนใหม่ก็เป็นนักกฎหมาย เมื่อถามว่ากรณีนายคารมจะมาช่วยเสริมงานรัฐบาลอย่างไรหลังโฆษกรัฐบาลถูกวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการให้ข้อมูลนายอนุทินกล่าวว่าเพิ่งเริ่มต้นการทำงานทุกอย่างจะต้องให้เวลาแม้แต่ตนเองก็ยังต้องศึกษางานในกระทรวงมหาดไทยแต่ก็ไม่ใช่ว่ามัวแต่ศึกษาแล้วงานไม่เดิน เมื่อถามว่ารองโฆษกรัฐบาลจะเด่นกว่าโฆษกรัฐบาลหรือไม่นั้นนายอนุทินกล่าวว่าไม่เพราะคนเราอยู่ด้วยความเข้าใจกันและมีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่แล้ว